ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานแถลงข่าวการจัดงาน Thailand Digital Awards สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ห้า ภายใต้แนวคิด Powering Thailand Economy with Digital Dynamic โดยสมาคมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และธุรกิจดิจิทัลไทยเอเชีย โดยมีนางสาวมลิดาภัทณ์ ทรงสิทธา นายกสมาคมพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และธุรกิจดิจิทัลไทยเอเชีย เป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายธนันรัตน์ ศรีเมฆารัตน์ อุปนายกสมาคม นางสาวปิยนันท์ ทิมโพกลาง เลขาสมาคม นายทรงธรรม พลอยกาบทอง ปฏิคม และนายวันธนบดี จิตตานุเคราะห์ ประธานคณะทำงานด้านการตลาดและการขายประเทศจีน รวมไปถึงดารานักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์อาทิ ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างซอดอ Style หรือเส้นด้ายพิมรดา โอลีฟโตเกียวเนยกรอบ จีโน่ชยานิน เจมส์สุภวิทย์ และหนักแน่นนรินทร์โชติเข้าร่วมงานค่ะ
หนักแน่นนริโชตินะครับผมก็ วันนี้ก็มาในนามโปรดิวเซอร์ซีรีส์ครับผมก็มาร่วมงาน ก็เดี๋ยวจะมีหลายอย่างที่ทางสมาคมจะเชิญผมให้ไปจอยกันนะครับผมทั้งในเรื่องของงานบันเทิงแล้วก็ปีก่อนผมไปรับรางวัลแล้วด้วยครับเป็นงานเป็นรางวัลของโปรดิวเซอร์ซีรีส์เรื่องเอ่อทางช่องอมรินทร์ทีวีครับผม
สวัสดีค่ะสอดอ Style นะคะ เส้นได้นะคะ ก็วันนี้คือเข้าร่วมในในนามผู้รับรางวัล Award สองพันยี่สิบสี่ ค่ะในด้านของ Beauty and Family Award นะคะ แล้วก็ งานนี้ก็ทางสมาคมก็ได้เชิญเชิญชวน แล้วก็ให้ไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการ Live ในวันนั้นด้วย เพื่อแบบทดลองว่าทางจีน Live ยังไง เพื่อเอามาพัฒนากับระบบ Live ของเราด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะโอลีฟนะคะโอลีฟโตเกียวในกล่องค่ะโอลีฟก็มาในงานครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอาหารดีเด่นค่ะก็คือครั้งที่แล้วโอลีฟก็คือได้รับรางวัลด้วยอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ได้มาร่วมงานค่ะแล้วก็เป็นแขกรับเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจีโน่ครับ ก็มาในนามของยูทูบเบอร์ครับผม แล้วก็นักแสดง
โปรดทราบการนำคืนท่านใดลืมซองเอกสาร
ซีรีส์วายเรื่องเพียงสบตานะครับผม ก็
ติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์โรงพักบริเวณชั้น
ประมาณนี้ครับ
ก็สวัสดีครับผมเจครับมาในนามแสดง
เก้าเดอะมอลล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ครับ โปรดทราบ
นักแสดงซีรีส์เรื่องเพียงสบตาครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังอยู่งาน TikTok อยู่
การนำของท่านใดลืมซองเอกสาร ติดต่อขอรับคืนได้ที่เคาน์เตอร์
ก็วันนี้ที่มาก็เพราะว่าเห็นโอกาสแล้วก็ทางสมาคมก็ได้ขยายโอกาสแล้วก็
บริเวณชั้นเก้าเดอะมอลล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ครับขอบคุณครับ
แนะแล้วก็จัดแจงมาในในวันที่ ที่ยี่สิบอ่า
กรกฎาคม
อ่าใช่วันที่อะไรนะ
เอ อกรกฎาคม
ครับผม
งาน Thailand Digital Award นะครับก็จะจัดเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็เป็นงานที่ดีงานหนึ่งจัดที่ครั้งที่ห้าแล้วนะครับผมก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับคนดังคนบันเทิงแต่ปีนี้ก็จะเน้นย้ำที่ชาวโซเชียลทั้งจีนและไทยนะครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยครับ
โอเคครับ ครับ